สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปช่วยกันอีกนะคะ แรงหนึ่งอีกนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอไปทำงานก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
อืม ใช่ คิดไม่น่าจะกลับบ้านเลยนะเชื่อฉัน ช่วงนี้มันใกล้แล้วนะพ่อเนาะ
อ๋อยัง ลืมถือเสียงนั่น
ยังไงเอาในตักเลย
ไม่ใช่ก็จะ
เดี๋ยวสมมติถ้าเป็นงั้นก็เอาน้ำมาชุบเช็ดเลยก็ได้มั้ง
เช็ด
เช็ดตามอ่ะ
นี่ไงเขาเอามาแล้ว
ฮะ
นี่ไงก็ไปน้ำเหมือนกัน
เออนั่นแหละเราก็ชุบเช็ดตาม
เอ็ดม่อน
เออนี่แล้วเช็ดให้หมดเลยแหละเช็ดทั้งผืนอ่ะ เอาฟองน้ำใกล้ลุงอ่ะมันมีฟองน้ำใหญ่ขนาดใหญ่ขนาดไหน ฟองน้ำแล้วก็ไปงั้น
เจ็ด
พรุ่งนี้
แปด
พรุ่งนี้พ่อไปบ้านใช่ไหม
ไปเรื่องไหนลุงบอกให้ไป
ลุงไม่ให้ไปบอก
เออ
<laughs> คนช่วย เอาแล้วพ่อไม่ไปเอาดอกไม้บอกไม่เอาต้นไม้หรอก
ไปมาลืน
ฮะ
ไปมาลืน
โอ้ใช่แล้ววันนี้งานยุ่งไง งานเยอะไงอะไรยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวก็กลับมาลืนเอา
พรุ่งนี้ค่ะกลับพรุ่งนี้ค่ะ
อ้าวเหรอ
เออกลับเลยเดี๋ยวนี้วันนี้ก็กลับเลย
เอา
กลับไหน
กลับสุรินทร์พรุ่งนี้ค่ะ
เยี่ยหมอนเหรอ
ค่ะ
อาจจะมุ่งเฮ็ดหยัง
กลับ
อ๋อไปทำธุระค่ะ
น้ำหมดแล้วบ่พอจะกินหมดแล้ว
เดี๋ยวเขาจะยกหม้อไฟไปแล้วสองทีแล้วยังไม่ได้จับ
กินหมดแล้ว
ทำไมไม่โอนให้เขา
โอนมาเป็นโมโหเฮ็ด
เฮ็ดหยังให้เอาเงินให้ไผ
ก็ให้เสือมันโอนให้ดิ
ไม่ไปทำธุระด้วยไปเสื้อกันหนาวด้วย ไปหลายอย่าง
ของแม่สมรบ่ถ่ายคลิปนี่
จ้า
อืม กลับสุรินทร์มื้ออื่นบ่
เอาเรากลับกันหมดแล้วระวัง
กลับโลด
อ่ะ
เจ้าสิมามื้อใดบัดนี้
ที่สอง
โอ้ไปสะพักผ่อน
กลับไปบ้านเนาะ
หมดแล้วบ่อีพ่อทรายเจ้า
ไปบ้านด้วย
แน่เนาะก็ลุงก็ได้สร้างทรายมาแล้ว
สั่งแล้ว
สร้างแล้วเนาะเบิดแล้ว ทรายก็เบิดแล้ว
น้องซ้ายเบิร์ดแล้วบอกพ่อ
อืม
เอา เราจะแล้วฟังอ่ะ
ลุงสั่งแล้วมันมาไปฝั่งพุ่นแล้วไปเทฝั่งพุ่นแล้วบัดนี้
ปล่อยมาเอาทรายแล้วนี่
หืม
ใช่เบิร์ดแล้วจะได้เฮ็ดอยู่
ยัง
เนี่ย
ทรายยังบ่ทันเบิด
ยังได้อีกสองกระบะคุณนี่
มันจะเป็นขันบ่ล่ะ
แล้วแต่รูปเฮาหันหลังแล้วเนาะคุณเฟืองเนาะ
อะไรจ้ะแม่
คำห้ามไม่ได้ท้ายให้เฮาตั้งไว้
แม่ไม่ถ่ายเหรอ
อือ
แม่ไม่ถ่ายเหรอ
พายุก็เห็นแต่เราสามสาวนี่แหล้ว
เราไม่มี
เขาก็ได้เฮ็ดหยังดอกเขาถ่ายคลิปอยู่นั่น
เขาก็ดูที่นี่แหละ
เขาเรียกว่าอะไรนะยาแนวบ่
ยาแนว
ยาแนวค่ะแม่ ยาแนวกระเบื้องเบื้องไทย
สามสาว
เต้นยาแนว
เพราะนั่นเด้อพอ
มาจูให้
ยาแนวกระเบื้องบ่
แล้วก็ในสื่อบอกว่าเขาเลื่อนบ้าน
ก็ไม่ไงวันที่สี่นี่ไง ก็ต้องไปก่อน ก็ต้องมาก่อนเขาอยู่แล้วไปส่งข้าวสารด้วย เพราะว่าปีใหม่เขาจะหยุด ไปดูเยอะมาก ส่งให้เจอคนเดียว
ยาแนวกระเบื้อง
มาแย่งทรายกัน ก็มา
กลับพรุ่งนี้กันบอก
อืม
เอาตัวเต็มไปก่อนก็ได้ครับ สมอนใส่ด้านนี้ด้วย
เปิดเอาไว้ก่อนก็ได้ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่มอน ใส่ตรงนี้ด้วย
โอ้ยขาผิด มาค่ะ แม่กี่นาทีแล้วแม่ แม่
หกนาที
ฮะ
หก
เอฟ ซี มาเด้อมานั่งตากแดดพิงแดด เยอะนะเรียนกัน
อ่ะคอยปะวันนี้เราคอยสิไป แต้มน้ำชุ่มเจ้าก่อน มาน้อยก็เป็นตะเพงละไปเมื่อกี้นี่นะ เอาคลิปนี้ละพ่อสิไปหาแนวใหม่บัดละ คุณเฟื่องเอาอยู่บ่เจ้า
เอาโลดแม่
อืม
แต่แอนมันหนึ่งสามสิบสี่สิบคลิป
เอาเลยไม่ได้ว่าอย่างดอก
อืม เอาเลยแม่
<laughs> โอ้ย
เอาเลยแต่จะลงหรือไม่ลงอีกเรื่องหนึ่ง
เอาไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อน
ทำวันไหนก็ได้ลงนะ
ใช่ ใส่ ทำอะไรก็ต้องถ่าย
เดี๋ยวเปิดลง ได้พรุ่งนี้
เราก็ถ่ายดิ ใส่ก็เป็นเพราะเขาก็ใส่เหมือนกันแหละ
ตะคิวเลย โอ้ยแม่เป็นตะคริว
ปวดขาได้
ลุกขึ้นดิ
ไม่ไม่ลุกไม่ได้ถ้าเป็นตะคริวจะลุกได้ไหมล่ะลุกมาหัวทิ่มดิเนาะ ถ้าเป็นลุกไม่ได้ ลุกก็ลมลุกเลย
โทษใช้ละเจ้าเท่าพี่ละบอกคือสิทั่วละนี่
อะไรแม่
ทำเลยที่นี่เลย
หมดหกห้า
ตรงนี้บ่
หกมาสิบคนหก ถ่ายเลยคลิปน่ะ
มามา
ถ่ายเยอะเลยลุงบอกให้ถ่ายเยอะ
น้ำเนี่ย
แต่ว่าเยอะเลยละให้เราถ่ายเยอะเลยเรา ได้ เราถ่ายไปได้เล่าเลยไป
อันนี้ก็ใหญ่ไปบ่เลยเนี่ยค่ะ
ไหน
ดีให้เราปลูกเลย
เธอบอก
ครับ มาถึงตรงบันได
ลุงมาดูลุงมาดูยายหมอนทำ
มาดูงานหน่อย
ลุงมาดูยายหมอนท
เป็นหรือเปล่ามาตรวจงานก่อน
ให้ให้คุณลุงมาตรวจงานหน่อยค่ะ
ผู้สูงวัยก็เฮ็ดไปทุกทีบเลยนะ
ำ สวยไม่สวยไม่ว่ากัน
ให้ให้ลุงมาดูก่อนว่าผ่านงานหรือเปล่า เราจะรับคนงานไหม
อุ้ย ก็เข้าตามรูนี่แหละเนาะ
ใช่เข้าอย่างนี้แหละ ของใคร
ลายไก่
ใคร
ไม่ว่าเลย
ของแม่เพียรบอก
อืม ไม่เพียนนั่นแหละ ว่านี่ก็คุณนั่นบอกคนเผลอ
อืม เอฟ ซี ไอแอดมินละมั้งคุณนัน
คุณนั่นใช่ไหม
นันเป็นแอดมินเจบอก
ก็คือว่าสั่นละ
อะไรนะ
เอาไอศครีมมาวาง
ของทางโน้
ถ้าจะภาพจะลงภาพสามสามสาวป่ะ
อืม
เอ้มอนก็มาอยู่ฝั่งนี้หนิงถอยลงไปเรื่อยๆเลยแหละ
เดี๋ยวดู โอ้ยสิบสองสิบสามนะสิบสี่นาทีแล้วสิบห้านาทีแล้ว
นี่ก็ไป มา
ขอลงไลฟ์ก่อนเด้อ
ไป
โอ้ยยังไม่ไปตัดเขาจะได้เลย
อยู่ข้างหน้า
นู่นอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
ขอลงคลิปนี้ก่อนนะคะ
เอฟ ซี นะคะ
สวัสดีค่ะ